สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาตำบักหุ่งกับสาวอุดรนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรสิมาฝานบักหุ่งค่ะ ยำบักหุ่งนะคะ พี่น้อง บักหุ่งกันนะ ตะหลายมื้อแล้วล่ะค่ะตำบ่หมดก็เลยสิเอามาตำใหม่ค่ะ เดี๋ยวเฮามาขูดมาสับกันเลยนะคะ สาวอุดรกับฝานบ่เป็นดอกกันนี่ นี่ค่ะ น้องๆสาวอุดรว่าบ่ให้ขูดค่ะมื้อนี้ เขาว่า ขูดมันตอนมุนเขาบ่มักพะนะพี่น้อง เขาเลยให้สาวอุดรนั่นยำเอาค่ะ อุ้ยบักหุ่งสาวอุดรเฮิมแล้วพี่น้อง สาวอุดรบ่มักที่สุดคือตำบักหุ่งเฮิมพี่น้อง สาวอุดรก็สิฝานเอาตั้งแต่เทิงๆมันหรอก สาวอุดรก็สิเอาถิ่มดอก สาวอุดรว่ามันหวานไหมตำบักหุ่งเฮิมเกิดขึ้นมาเลยบ่เคยมักจักเที่ยค่ะก็แม่นตำบักหุ่งเฮิมนี่ล่ะ มื้อนี้เราสิตำซ้ำมะปีตำนะคะ สิตำใส่อ่าใส่กุ้ง เอ้ยบ่แม่นกุ้งตำใส่ปลาหมึกค่ะตำใส่ปลาหมึกแล้วก็สิใส่หมูยอจักหน่อยหนึ่งแล้วก็สาวอุดรก็สิใส่หน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้ของสาวอุดร สาวอุดรได้ได้ต้มไว้แล้วนะคะ นี่น้องสาวอุดรต้มไว้ให้ตั้งแต่ตอนเราเฮ็ดงานกันนะคะ นี่ค่ะ สาวอุดรก็สิอุ้ยว่ามันสาวอุดรฝานบักหุ่งบ่เป็นบ่พี่น้องคือมีสาวอุดรบ่เข้าคือเป็นจั่งซี้เป็นตาถืกมือแท้มื้อนี้เขาว่าบ่เอาเผ็ดเด้อมื้อนี้ว่าซั่นสาวอุดรก็สิใส่ส่ำอายุสาวอุดรนั่นล่ะค่ะบักพริกเพิ่นว่าว่าเผ็ดผู้ใดอยากว่าเผ็ดสาวอุดรบอกว่ามาตำเอาเองค่ะ ถ้าให้สาวอุดรตำก็ต้องตามใจสาวอุดรเนาะพี่น้อง <laughs> คันบ่ตามใจสาวอุดรสาวอุดรก็บ่ตำให้กินค่ะ เดี๋ยวเรามาไปเบิ่งตอนตำกันนะคะ พี่น้องสาวอุดรก็สิสับบักหุ่งให้มันแล้วก่อนค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาตำเริ่มตำกันเลยนะคะ พี่น้องค่ะเคี่ยงคั่วของเรานะคะ พี่น้องสาวอุดรก็สิใส่พริกลงไปนะคะพี่น้องพริกของเราค่ะพี่น้องเอาก็สิตำกันเลยค่ะพี่น้องสาวอุดรตำบักหุ่งนี่สาวอุดรสิบ่ใส่กระเทียมนะคะพี่น้องสาวอุดรว่ามันจืดค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องมักไผมักมันคือว่าล่ะค่ะ นี่ค่ะสาวอุดรก็ได้ ตำพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สิมาปรุงรสกันค่ะพี่น้อง สาวอุดรก็สิใส่บักเลนลงไปนะคะ เอาใส่เลยค่ะ ใส่หลายตามใจชอบของเฮาเลยนะคะพี่น้อง สาวอุดรบ่ใส่ปูคือสาวอุดรว่านั่นนะคะเพราะว่าสาวอุดรว่าปูมันเค็มมันบ่คือ บ้านเฮาค่ะ นี่ค่ะ ก็สิใส่มะเขือ มะเขือลงไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเบิ่งมะเขือค่ะ เหมือนเดิมค่ะมะเขือ แต่เฮากะ ใส่คือเก่าค่ะ เพราะว่าเฮาอยากนะคะสิให้หา สดสดขาวๆคือจั่งบ้านเฮาก็บ่มีเนาะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นสาวอุดรก็สิ ใส่ปลาร้านะคะ
Ja, nej.
นี่ก็ปลาร้า บักนาวค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะพี่น้อง เปิดแฟตก็ได้ต้องเปิดแนวดูดก็ได้ต้องขึ้นมาเปิดมา เปิดค่อยๆกะ น้ำมะขามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะน้ำมะขาม มะขามขวดเจ้าเก้าละค่ะ นะคะสาวอุดรกะสิใส่เอ่อ น้ำตาลค่ะพี่น้องสาวอุดรบ่มีน้ำตาลปี๊บค่ะมีแต่น้ำตาลทราย ใส่พอให้เพิ่นนั่นตัดกัน ตัดอิหยังก่อน ตัดปลาแดกปลาร้าน้ำปลานะคะ สาวอุดรกะสิ ใส่ผงชูรสนะคะ นี่ค่ะ มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่ใส่หน่อยตามใจชอบค่ะ นี่ค่ะ สาวอุดรก็สิบ่ได้ใส่หลายเพราะว่าปลาแดกเพิ่นนัวอยู่แล้วค่ะ อืมค่ะ ตานะคะจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ สาวอุดรก็สิซีมเบิ่งนะคะหลังจากนั้น จืดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สาวอุดรก็สิใส่ หน่อไม้ค่ะพี่น้อง หน่อไม้ลงไปนะคะ กับอันเส้นบักหุ่งของเฮาเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวหมูยอกับปลาหมึกเข้าใส่ทีหลังนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ตำค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พอเราตำได้ เข้ากันแล้วค่ะ สาวอุดรก็สิใส่หมูยอกับปลาหมึกนี่ลงไปนะคะพี่น้อง ลูกโดดไปให้น้องสาวอุดรกินกับ มีผู้หนึ่งอยู่เพิ่นกินเผ็ดคักค่ะกินเผ็ดก็สาวอุดรอีก ข้าวกี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะข้าวกี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันต่อค่ะ มื้อนี้สาวอุดรบ่ตำเผ็ดหลายค่ะเพราะว่า สาวอุดรกินเผ็ดหลายมื้อแล้วก็เลยอยาก บ่ค่อยเผ็ดปานใดมื้อนี้ค่ะ สาวอุดรก็สิซิมเบิ่งคือเก่านะคะ แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาตักให้พี่น้องเบิ่งนะคะ
นี่แหละแซ่บครับ
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวอุดรสิเทให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่า หน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดค่ะ
แต่กินไฟเสียเขาบดหรอก
สาวอุดร ปิดอันนี้ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้ย ครกสาวอุดรขึ้นนักค่ะแต่ สาวอุดรบ่ถึงโต๊ะอันนี้ปานใดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หน้าตา เป็นตะกินไหมคะพี่น้อง
เอาเรื่องมันที่ความเนาะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สาวอุดรกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ซับตะไคร้กดแชร์ให้สาวอุดรแหน่เด้อค่ะ เพื่อสาวอุดรสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ข้าวจี่ทาไข่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ข้าวจี่จี้ใส่กระทะเฮาบ่มีเตาคือจั่งบ้านเฮาเนาะพี่น้องเฮาก็ได้ แบบนี้ค่ะ คือน้องสาวอุดรเพิ่นอยากกินนะคะเพิ่นก็เลยเฮ็ดค่ะ ทาพริกนะคะ <laughs>